สวัสดีครับ ผมตุ้มตุ้มล้มนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการส่องพระแท้กับ ดี ที เอฟ วันนี้มีหลวงรุ่ง สองห้าสามแปด พิมพ์ใหญ่เนื้อทองแดง บล็อกอะไรไปชมกันครับ
วันนี้นะครับ มีหลวงพ่อรุ่งปี สองห้าสามแปด พิมพ์ใหญ่เนื้อทองแดงมาให้รับชมกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าหลวงพ่อรุ่งปี สองห้าสามแปด พิมพ์ใหญ่เนื้อทองแดงเนี่ยเท่าที่พบเจอจะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ บล็อกนะครับ เหรียญที่นำมาให้ชมวันนี้นะครับ เป็นบล็อกสองหางงอนะครับ เป็นบล็อกสองหางงอนะครับ ก่อนจะไปเริ่มดูรายละเอียดจุดต่างๆนะครับ ผมขอกล่าวขอบพระคุณนะครับ พระมหาสุรพัฒน์ศรีละสุทโธ หรือหลวงพี่จ้ำวัดหงอนไก่นะครับ ที่สนับสนุนเหรียญทั้งสองเหรียญนี้นะครับ มาให้อัดคลิปเพื่อเผยแพร่ความรู้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มชมรายละเอียดจุดต่างๆเบื้องต้นกันเลยครับ ปีสามแปดพิมพ์ใหญ่เนื้อทองแดงบล็อกสองหางงอนะครับ สิ่งแรกครับ คุณจะต้องจำใบหน้าของหลวงพ่อให้แม่นๆครับ คุณจะต้องจำใบหน้าของหลวงพ่อให้แม่นๆครับ ต่อไปครับ คุณดูครับ พื้นเหรียญนะครับ ต้องตึงนะครับ พื้นเหรียญต้องตึงนะครับ ต่อไปครับ คุณดูตัวหนังสือครับ พระครูรุ่ง วัดท่ากระบือนะครับ ต้องคมชัดนะครับ พระครูรุ่ง วัดท่ากระบือต้องคมชัดนะครับ ต่อไปครับ คุณดูช่วงจั่วครับ ช่วงจั่วบริเวณนี้นะครับ จะมีเหมือนรูปสามเหลี่ยมอยู่นะครับ จะมีเหมือนรูปสามเหลี่ยมอยู่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นภาพนิ่งประกอบให้ชมครับ ต่อไปครับ คุณสังเกตช่วงรางฝั่งซ้ายมือเรานะครับ ช่วงรางฝั่งซ้ายมือเรานะครับ จะมีเหมือนเนื้อเกินอยู่นะครับ จะมีเหมือนเนื้อเกินอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวขึ้นภาพนิ่งประกอบให้ชมครับ ต่อไปครับ คุณดูช่วงแก้มนะครับ ฝั่งขวาของหลวงพ่อนะครับ ช่วงแก้มฝั่งขวาของหลวงพ่อนะครับ จะมีจุดเล็กๆนะครับ คมๆอยู่นะครับ จะมีจุดเล็กๆคมๆอยู่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ จะมีจุดเล็กๆคมๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นภาพนิ่งให้ชมอีกทีครับ จุดต่อไปครับ คุณดูครับไม้หันอากาศนะครับ ไม้หันอากาศตรงนี้นะครับ ช่วงปลายนะครับ จะต้องตรงนะครับขนานกับบนดอเด็กนะครับแต่ต้องตรงขนานกับบนดอเด็กนะครับ ถ้าไปเจอไม้หันอากาศโค้งงอตรงปลายโค้งงอขึ้นข้างบนนะครับ ตรงปลายโค้งงอขึ้นข้างบนเมื่อไหร่นะครับ เก๊ทันทีนะครับเก๊ทันทีนะครับถือว่าผิดพิมพ์นะครับ ต่อไปครับ คุณดูช่วงตรงนี้ครับระหว่างทอทหารกับสระอานะครับ จะมีขีดคมๆอยู่นะครับ จะมีขีดคมๆอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราขึ้นภาพนิ่งประกอบให้ชมอีกทีนะครับ รายละเอียดโดยรวมนะครับเห็นไหมครับ คุณจะต้องจำใบหน้าของหลวงพ่อให้แม่นๆนะครับ ตัวหนังสือนะครับคมชัดนะครับ พื้นเหรียญตึงนะครับพื้นเหรียญตึงนะครับ ช่วงจั่วนะครับมีรูปสามเหลี่ยมนะครับเห็นไหมครับ รางฝั่งซ้ายมือนะครับ จะมีเนื้อเกินนะครับ บริเวณแก้มของหลวงพ่อนะครับจะมีจุดคมๆนะครับ แล้วก็ นี่ครับไม้หันอากาศต้องตรงขนานกับดอเด็กแบบนี้นะครับ แล้วก็ขีดคมๆระหว่างทอทหารกับสระอาครับ รายละเอียดด้านหน้านะครับเบื้องต้นนะครับ ต่อไปครับพลิกหลังเหรียญครับ ปีสามแปดพิมพ์ใหญ่เนื้อทองแดงบล็อกสองหางงอนะครับสังเกตที่เลขสองไทยครับสังเกตที่เลขสองไทยครับช่วงปลายเห็นไหมครับจะโค้งงอไปทางซ้ายครับ จะโค้งงอไปทางซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ เราขึ้นภาพนิ่งชัดๆให้ชมนะครับ อันนี้เรียกว่าบล็อกสองหางงอนะครับ ต่อไปครับ คุณดูครับรูเจาะครับ รูเจาะจะปิ้นธรรมชาตินะครับรูเจาะจะปิ้นธรรมชาตินะครับ ต่อไปคุณดูครับ พื้นเหรียญนะครับตึงนะครับ พื้นเหรียญตึงนะครับ อักขระยันนะครับคมชัดนะครับ อักขระยันคมชัดนะครับ จุดต่อไปครับ คุณสังเกตช่วงพื้นเหรียญบริเวณนี้นะครับ ช่วงพื้นเหรียญบริเวณนี้นะครับจะมีเส้นขีดแนวนอนบางๆคมๆนะครับจะมีเส้นขีดแนวนอนบางๆคมๆนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมเลยครับ นี่ครับ แนวนอนบางๆคมๆนะครับ จุดต่อไปครับ คุณดูช่วงยันบริเวณนี้ครับ ช่วงยันบริเวณนี้นะครับ จะมีเนื้อเกินเชื่อมติดกันนะครับจะมีเนื้อเกินเชื่อมติดกันนะครับ ลงกล้องให้ชมครับ เห็นไหมครับจะมีเนื้อเกินเชื่อมติดกันนะครับ จุดต่อไปครับ คุณดูช่วงยัน บริเวณนี้นะครับ ช่วงยันบริเวณนี้ครับ จะมีเนื้อเกินคมๆนะครับจะมีเนื้อเกินคมๆนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อเกินคมๆนะครับขึ้นภาพนิ่งชัดๆให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ จุดต่อไปครับ คุณสังเกตช่วงยันบริเวณนี้นะครับ ช่วงยันบริเวณนี้นะครับ ด้านในนะครับจะมีเนื้อเกินคมๆนะครับจะมีเนื้อเกินคมๆนะครับ เดี๋ยวผมส่องลงกล้องให้ชมนะครับ พลิกเหรียญแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เนื้อเกินคมๆเห็นไหมครับ เราขึ้นภาพนิ่งชัดๆให้ชมอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดบล็อกสองหางงอนะครับ คุณดูปลายเลขสองนะครับจะงอแบบนี้นะครับ คุณจะต้องจดจำพิมพ์นะครับ ลักษณะพิมพ์เหรียญนะครับ ลักษณะพิมพ์เหรียญนะครับ คุณดูรูเจาะครับปิ้นธรรมชาติครับ รูเจาะปิ้นธรรมชาติครับ แล้วก็ ช่วงเนื้อเกินบริเวณนี้นะครับเส้นบางๆคมๆนะครับ นะครับเนื้อเกินเชื่อมระหว่างยันตรงนี้นะครับ เนื้อเกินอักขระยันตรงนี้นะครับ แล้วก็เนื้อเกินตรงนี้ข้างในนะคมๆนะครับ รายละเอียดด้านหลังประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปครับผมจะให้ชมขอบตัดแท้ครับ ต่อไปมาชมขอบตัดแท้หลวงพ่อรุ่งปีสามแปดพิมพ์ใหญ่เนื้อทองแดงบล็อกสองหางงอนครับ เทียบเหรียญแท้ทั้งสองเหรียญประกบกันนะครับ หันหน้าหลวงพ่อไปทางขวามือเรานะครับเดี๋ยวผมจะบอกทั้งหมดสี่จุดเลยนะครับ จุดแรกครับ คุณดูช่วงบนนะครับบริเวณนี้นะครับจะมีเส้นรอยตัดที่ตรงกันนะครับ จะมีเส้นรอยตัดที่ตรงกันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นภาพนิ่งชัดๆให้ชมครับ จุดที่สองครับ คุณดูช่วงบนหูเหรียญนะครับคุณดูช่วงบนหูเหรียญนะครับ จะมีร่องบากนะครับจะมีร่องบากนะครับ เดี๋ยวขึ้นภาพนิ่งชัดๆให้ชมครับ จุดที่สามครับ หันหน้าหลวงพ่อไปทางซ้ายมือเรานะครับหันหน้าหลวงพ่อไปทางซ้ายมือเรานะครับ คุณดูช่วงบริเวณนี้ครับ ช่วงบริเวณนี้นะครับจะมีร่องนะครับที่ตรงกันนะครับ จะมีร่องที่ตรงกันนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวขึ้นภาพนิ่งชัดๆให้ชมครับ จุดที่สี่ครับ จุดที่สี่ครับ คุณดูช่วงฉากบริเวณนี้ครับ จะมีร่องนะครับที่ตรงกันนะครับ จะมีร่องที่ตรงกันนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพนิ่งชัดๆให้ชมครับ และถ้าขอบตัดนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับขอบตัดเป็นลักษณะนี้นะครับ สรุปได้เลยนะครับว่าเป็นพระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสรุปได้เลยนะครับว่าเป็นพระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สามารถซื้อขายจ่ายเงินได้ทันทีครับ สามารถซื้อขายจ่ายเงินได้ทันทีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปที่รับชมภายในวันนี้ หากคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ